สับอะไร
สับมึง
เอ้ยผมเรียกป้าผมไม่เรียกป้า
มึงถามกู
ผมเรียก
ไม่เลยมึงเนี่ยคนแถวนี้ก็จะแอบยิงมึงไงเพราะสงบอก
ป้าเงียบก่อนได้ไหม
พระโดนใจ
ป้าเงียบก่อน เงียบก่อน เงียบนะ ผมไม่ได้เรียกป้าผมเรียกคนฝั่งนู้น
มึงไม่ใช่เด็กบ้านกูเลยนะตำรวจจะมาแอบยิงมึง
เข้าใจ เงียบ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 ก่อนเงียบก่อนเงียบก่อน
นี่กูเงียบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความจริงละ
เงียบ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 
ตายเลย
เงียบเสีย ป้าจ๋า กระมิบปากทำไม
ไอ้นาย
เอ้ยให้เงียบให้เงียบไงให้เงียบ
มึงเนี่ยมึงมาพูดอะไรในบ้านกูแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่โดนจะมาจริงแล้วในบ้านน่ะ
ให้เงียบ ป้าเงียบก่อน
ความจริงไงจะเกิดขึ้น
ป้าผมคุ ยกับเพื่อนผมก่อนผมเรียกเพื่อนผมแป๊บเดียว ป้าจ๋า ตับอะไรป้าจ๋า
นี่แหละคุณจะมาฆ่ามึงตายเนี่ย
เฮ้ยเงียบก่อน
ก็มึงถามอะไรล่ะ
ผมไม่ได้ถามป้าผมเรียกป้าฝั่งนู้น เข้าใจยัง เงียบมา ป้าจ๋า จะมีปากทำไม มุบมิบทำไม มองทำไมอยากมีเรื่องเหรือป้า ไม่ใช่ ผมไม่
มึงเนี่ยเดี๋ยวชีวิตกูบ้านกูก็เกิดขึ้นจริงหมดเลย
ป้าผมไม่ได้เรียกป้าผมเรียกคนฝั่งนู้นป้าเงียบๆสิครับ
นี่แหละมึงจะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอกนะ
ป้าเงียบก่อนได้ไหม
มึงเงียบก่อนได้ไหมบ้านกูนะ
รัตนาคุณชื่อรัตนาผมไม่เรียกรัตนานะ
กูไม่ได้เรียกมึงนะไม่ได้เรียกบ้านกูเลย
ป้าเงียบก่อนผมจะคุยกับป้าฝั่งนู้นผมไม่เรียกรัตนาป้าเพิ่งเอ่ย ป้าจ๋า แลบลิ้นหาพันแสงอะไร จะแดกไส้ใครเหรือ
ไอ้นาง
เอ้ย
โอ้ยมึง
ผมเรียกคนฝั่งนู้น
ไอ้นางไอ้หี
ผมไม่เรียกป้า
มึงได้ในชีวิตจริงเกิดขึ้นแล้ว
ผมไม่ได้เรียกป้า
บ้านกูชีวิตจริง
ป้าเงียบก่อนได้ไหมผมเรียกคน
นี่มาที่เอโรเจกเลยนี่
ป้าเงียบปากผมไม่เรียกป้า ผมเรียกคนป้าเงียบแป๊บเดียว10 นาทีเองผมเรียกเขาก่อน นะกูเรียกโอเค เงียบนะ นี่
มึงนะมึงทำอย่างนี้นะมึงจะตายเลยนะ
ก็เอาอะไรอุปากกันนะ ป้าจ๋า โอ้ อาปากทำไมป้า ยุบยิบทำไมปากอะมันตบเลย ใครโดนตบปากไปบ้า
มาตรงกูสิ
เออยังไม่ใช่
โว้ยไอ้ควายพี่โนดมาแล้วมากันจริงๆในชีวิตน่ะ
ป้าไม่ใช่
เดี๋ยวเกิดจริงในบ้านกู
ป้าผมไม่เรียกป้า ผมเรียก
เห็นไหมปากมันไม่อยู่สุขเลยเนี่ย
ป้าอยู่เฉยๆผมไม่เรียกป้า
นี่แหละพระจะทำโทษมัน
ป้าผมไม่เรียกป้าก็อยู่เฉยๆนะป้ามองเดี๋ยวผมไม่เรียกป้าเลย เอ้ย ทำอะไร มึงไม่ปากทำไม ไม่ได้ตบปากแตกเลย ด่าแย่ด่าแย่ด่าแล้วเคยโดนตบไหมเฮ้ยมึงไม่สบาย มันต้องมองด้วยหางตาเดี๋ยวมันเจอหลังแหวน เฮ้ยอย่าพาทำไมวะอย่ามีเรื่องหรือวะ เฮ้ยอย่ามองอย่ามองหน้าเดี๋ยวปืนเดี๋ยวเดียวเลย ป้าจ๋าอย่ามองอย่ามองสอกเลยอย่าไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องมองด้วยหางตา มันต้องสะบัดหน้าสะบัดหน้าทำไมเคยหรือเปล่า ตัวหรือเปล่าไม่ต้องมาสะบัดไม่ต้องสะบัดตะวิ่งเฮ้ยเยี่ยมทำไมเป็นใบ้เหรอเฮ้ยเยี่ยมหาปัจจัยทำไมเป็นใบ้เหรอยุกยิบปากทำไมเอาคุยกันคุยกันคุยกันเอายุกยิบยุกยิบปากทำไมอย่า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 อาปากอย่าอาปากเหม็นน้ำลายอย่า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 อาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ควาย มึงนะเดี๋ยวพี่โนดจะมามึงจริงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงียบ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 ก่อน
แหม่เงย
ไม่ได้คุยกับป้า
มึงพูดอย่างนี้นะมึงจะตายเร็วเลยนะคนแถวนี้ก็พูดกันนะ
ป้า ผมไม่ได้คุยกับป้าผมคุยกับ
แต่ก็จะแอบมายิงกัน
FC ผมป้าอยู่เฉยก่อนป้าแป๊บเดียว
บ้านกูเนาะ
ผมเงียบปากแป๊บเดียวเงียบปากแป๊บเดียว เฮ้ยมองหน้าทำไมสอกหรอกเฮ้ยมองไหมเฮ้ยใส่หน้าทำไมใครใช้ใส่หน้า
ได้เลย
เอ้ยอย่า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 กำลังเขาได้เขาเข็มกำลัง
เดี๋ยว คนแถวนี้ก็บอกจะแอบมายิงเลย
เขาได้เขาเข็มกำลังเขาได้เข็ม เฮ้ยอย่าใส่หน้าเฮ้ยทำไมเหม็นปากจังเลยวะน้ำลายอะเมื่อกี้มึงปิดปากไม่เหม็นจังเลยอะ เฮ้ยน้ำลายคุณเหม็นนะเนี่ย ใช้ยาสีฟันดรพีปะเนี่ย เฮ้ยทำสายหน้าทำสายหัวทำสายหัวเดี๋ยวมันเหนียวด้วยหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองงบหัวทำไมอาปากทำไม แบบนี้มองหน้าทำไม มองไหมอย่างนี้ยังอ่ะเอ้ยเอ้ย
ไอ้นาย เฮ้ย พี่โนดมาจริงๆในบ้านนะ ทุกคนจะจริงในบ้านแล้วพระสงฆ์จัดการ
ไม่ไหว
จากนิรัตดาวาสนาดานัยมโนด นี่คือความฝัน
เขาไปแล้วนะป้า
ร้ายกาจมากเลยพระสงฆ์เขาพูดเขาสายหน้าเลยนะบอกรัตนาใจเย็นๆผมบอกคนบ้านใต้หมดแล้วเพื่อนมโนด
ป้า มารักษาคนก่อนเร็ว เร็วเร็วมาเนี่ย ลุก ลุก
แล้วนะ
เดี๋ยวป้าโดนตบเองนะป้าไม่ปัดอ่ะ
มึงตบกูเส มึงจะตายเร็วเลยคนแถวนี้ก็บอกจะยิงมึง
ป้าเร็ว
ไม่ปัดแล้วนะกูไม่ได้มีขี้ข้าอย่างเงี้ย
ดู
เอามีปัญหาโอ้ทำเขาเจ็บนะ
แบบนี้ อันปัดป้าก้ม เนี่ยเจ็บที่ไหน
<laughs>
ไปเลย
ไม่ปัดแล้ว
ช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย
ไม่ช่วยแล้วนะ
ช่วยกันหน่อย
ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลยบ้าน
ปัดป้าปัดป้า
เดินเนี่ย
เนี่ยปัดเลย
โอ้ยทำอย่างนี้นะ
เร็วเร็วปัดให้หน่อย
มากันแล้ว
ปัดเลยปัดเลย
กวักมือเรียกด้วย
เนี่ย ปัดเลย ป้าทีนี้ป้ามา ผมเจ็บมือแล้ว ผมเจ็บมือแล้วตาป้าไง
เดี๋ยวคนมายิงบึงแบบพระสงฆ์บอก
ปัดดิ
ไปปัดเขาทำไมล่ะ
ช่วย คนนู้นเลย อ่ะนี่อยากไปแค่นั้นแหละช่วยกัน
เขาเจ็บนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะป้า
ไอ้หน้าอย่างนี้ตายเร็ว
เนี่ย
โอ้ย ดูไว้นะ
เฮ้ยป๊อปมึงไปฝังเขาทำไม อะไรของมึงวะ อ่ะป้าเลย ปัด
ไอ้เฮียคนนี้นะกูจะพูดชีวิตจริงให้ตำรวจฟังหมดเลย นั่นน่ะเจ็บด้วยนะ
อ่ะ อ่ะปัดเลย เอากระชากสร้อยเขาทำไมนะ
ไหนล่ะ
มีเนี่ยเห็นเลย
โอ้ยไอ้แม่เจ๊กูไม่ไหวแล้วนะ
ป้
มึงมาชาการอย่างนี้แล้ว
าผมให้ป้าปัดเขาป้ากระชากสร้อยเขาทำไม
โอ้ยดูมันพูดเนี่ยไอ้แม่ไอ้เจ๊ มึงนะชีวิตจริงคนแถวนี้กูจะแอบยิงมันเอง
ป้าปัดถึงจะอยากกระชากสร้อยคนอื่นนะ
กูจะไปกระชากอะไร
ปัดเลยปัด
ไอ้หน้าหี
ปัดเร็ว
มึงต้องสอนกูนะ
เอา
ชีวิตจริงนะกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
ป้าปัดด้วยปัดเร็ว
โอ้ยตีไม่เจ็บเลยนะ
ป้าปัด
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะบอกกับตำรวจเลย
ปัด
นั่นน่ะ
ทำไม
นี่แม่เหี้ย
เฮ้ยอย่าด่า
มึงนะทำเรื่องนะ
อย่าด่า อย่าด่า
เดี๋ยวกูจะบอกตำรวจหมดเลยเพื่อนพี่โนดมาเยอะ
ป้าปัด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 เลยปัดเลยปัดดิ ปัดดิเขารอนะ ป้าปัดเขารอ
ไอ้แม่เจ๊
ไหวไหมปีไหวนี่ทีนี้ไม่มียาแล้วผมก็โดนปิดปากปัดเลย
ดูมาสอนเรานี่
อ่ะปัด ปัดเร็วดิ อ่ะกระชากเขาทำไมเนี่ยกระชากมาอีกแล้วเนี่ย
นี่มันกระชากนะ
ป้ากระชากเขาทำไม
มึงทำนะ
นั่งลง
โอ้ยไอ้แม่เจ๊
เอ้ยอย่าด่า
กูจะบอกกับพี่โนดพี่ศักดิ์นินหมดเลย
อย่าด่า อย่าด่า
เขาจะแอบยิงกันเลยเขาบอก
เออ อย่าด่า อย่าด่าป้า
กูจะด่า เดี๋ยวคนแถวนี้ก็เขากวักมือเรียกแล้ว
เอาปัดปัดเลย ปัด อ่ะป้าปัดผมมา อ่ะ เอาทำไมแบบนี้ปัดได้อ่ะ
กูตั้งใจปัดมึงแบบให้ตายเร็วอะ
มีเรื่องกันนี่หว่า อยากมีเรื่องกันนี่หว่า ปัด อ้าวกระชากสร้อยอีกแล้วโอ้
โอ้ยทำไมเนี่ย
ยตายห่าอยากได้ของคนอื่นเขาเนี่ย ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้เนี่ย ฮะ ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้ป้า <laughs> มีการบอกว่าเอาให้ตายด้วย ทำไมใจร้ายกับผมแบบนี้อ่ะป้านั่งคุยกันต่อมานั่งคุยนี้ ป้า
พี่โนดพี่ศักดิ์นินอะไรจะเกิดขึ้นนะในบ้าน
มา ป้านั่งคุยนี้ป้านั่งคุยนี้
ตำรวจเขาจะมากันเยอะ
ป้านั่งคุยนี้ป้านั่งคุยนี้ นั่งไปดิ
เอ้ย
ป้าจ๋า จ๋าดิ
จ๋า
กินข้าวหรือยัง
ยัง
ขโมยตังค์คนหรือยัง
กูไม่ขโมยใครหรอกบ้านกูพ่อแม่ที่แท้จริง
ป้าจ๋า
คนเหี้ยนะพาจะตายเร็ว
พูดป้าจ๋า จ๋าดิป้าจ๋า ป้าจ๋า
มึงทำอย่างนี้นะ
ป้าเรียกจ๋าดิจ๋าดิ
เดี๋ยวคนเขาจะแอบยิงมึงแล้วพระสงฆ์บอก
เอา
มาฝากป้ารัตนา
ฮะ
ซื้อขนมมาฝากป้ารัตนา
เออมาโอเคมาทางนี้มาทางนี้โอเคเดี๋ยวพี่กินกัน
เอามา เอามาฝากหมอปลาใช่ไหมมา
1,000ค่ะ
เอาอะไรนะ
ฝากใคร
1,000
เอาอะไรนะ
1,000ค่ะ
1,000เข้ามา
ฝากใคร
เอาป้ารัตนาสั่งหนูไม่ใช่เหรอ
สั่งอะไรเลยเจ๊ไม่เคย
เนี่ยขนมวัน1,000 บาท
โอ้เจ๊ไม่เคยสั่งเลย
ป้ารัตนา ป้ารัตนาโทรสั่งหนูเมื่อเช้าหนูก็เลยเอามาส่งค่ะ
มีโทรศัพท์ที่ไหนล่ะ
1,000ค่ะ
ป้าให้ไป1,000
ไม่มีตังค์
แล้วป้าอยาก
เอาคืนไปเลยเอากลับบ้านไปเลย
แล้วป้าอยากกินหรือเปล่าล่ะ
อยากแต่ไม่มีตังค์เลย
ฮะ อยากกินไม่มีตังค์ เดี๋ยวผมจ่ายให้นะ เอาสร้อยมา ป้าอยากกินเหรอ นี่แหละออนกูแล้ว ออนกูแล้วออนกูแล้วแต่ได้ของจองกินมัน
พี่โนโทรมาคุยอะนะ
กินจะกินอะไรจะกินอะไร
เขารอตังค์นะพี่
ฮะ
เขารอตังค์อยู่เนี่ย
บอกกลับไปเลยเดี๋ยวโอนไปให้
พี่ก็พูดแล้วพี่
ป้าบอกเลย
ไม่บอกอ่ะ
ป้าบอกเดี๋ยวโอนไปให้
เอาไม่พูดหรอกนะ
1,000 ค่ะป้ารัตนา
ชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
บอกกลับไปก่อนเดี๋ยวโอนไปให้
นี่เขาจะให้ตังค์เนี่ยพูดอยู่เนี่ย
ไม่บอกเลยเดี๋ยวโอนไปให้
เขาบอกเดี๋ยวโอนไปให้
ป้าบอกเดี๋ยวป้าโอนไปให้
กูไม่พูดหรอกนะ
ป้าพูดว่าเดี๋ยวป้าโอนไปให้แค่นั้นจบเลย
ไม่มีตังค์เลย
1,000ค่ะป้ารัตนาป้ารัตนาโทรสั่งหนูไม่ใช่หรอ
ฮะ
ป้ารัตนาโทรสั่งหนูเมื่อเช้าค่ะหนูเอามาส่ง
ผมไม่เคยสั่งใครเลย ปากกูไม่มีเลยที่นี่อย่างนี้ เป็นความจริงนะ
เอามาเลยค่ะ1,000
เฮ้ยไม่ต้องมาเอามาเลยแล้วค่ะ
เรียนแบบเสียง
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดิ์มีชีวิตจริงในบ้าน
แกเรียนแบบเสียง แกไม่ใครพูดเสียงอะไรกับแกแกก็ทำนะป้า เขารอตังค์อ่ะ เขารอตังค์
ไม่มีหรอก
เฮ้ยเขารอตังค์อยู่
กูไม่ได้สั่ง
เฮ้ยเขารอตังค์
เหี้ย
แกรู้เรื่องกับแก โอเค ไอบีไปไหนแล้วอ่ะ
บีเดินเข้าไปข้างใน
โยโยโย เอ็งมาไลฟ์ให้หน่อยดิเดี๋ยว คุยกับป้าก่อนเดี๋ยวกูต้องชาร์จแบตเดี๋ยวกูต้องฟวดอีกรายการ
โอเคป้า bye bye หน่อย ป้า ป้า
เดี๋ยวชีวิตจริงเกิดขึ้นนะพี่ชายเราเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาล
bye bye หน่อยเร็ว bye bye
อะไร
โอเค bye bye
โอเคบ๊ายบายไป
หน่อย